ขอเจริญสุขเจริญพรท่านสาธุชนผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้รายการ รู้ธรรมนำชีวิต โดยศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย และด้วยความร่วมมือร่วมใจของโมเดิร์นไนน์ทีวี ก็ได้ มีโอกาส ได้มาพบกับท่านผู้ชมตามวาระ ทุกๆวันพุธ และก็เช่นเคยวันนี้อาตมาภาพพระเทพวิสุทธิกวี หนึ่งในกรรมการ บริหารของศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ก็ได้รับมอบหมาย มาพูดคุยกัน ถึงเรื่องข้อคิดธรรมะแนวทางปฏิบัติในชีวิตประจำวัน อันเกี่ยวเนื่องด้วยหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จริงๆแล้วก็มีเรื่องหลายๆเรื่อง ข้อคิดธรรมะนั้นจะมีมาก แต่วันนี้ก็โฟกัสหรือ มุ่งตรงประเด็นไปที่ พระสงฆ์กับฆราวาส อันหมายถึงว่าจะต้องทำหน้าที่ หรือหน้าที่ของพระสงฆ์ หน้าที่กับฆราวาสของฆราวาส ว่าควรจะปฏิบัติต่อกันอย่างไงในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัท ในฐานะที่เราเป็นลูกศิษย์ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบทอดพระพุทธศาสนามาโดยลำดับ ฉะนั้นเป็นหน้าที่ที่จำเป็น ประกอบกับ ในยุคปัจจุบันเนี่ย โลก มีความเปลี่ยนแปลงไปมากจากพุทธกาล แน่นอนที่สุดคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นอกาลิโก หรือจะพูดภาษาฝรั่งก็เรียกว่า not depends upon a time นะไม่ขึ้นกับกาลเวลา เวลาไหนๆก็ปฏิบัติได้ปฏิบัติเวลาไหนก็ได้ผลเมื่อนั้น แต่วิธีการ ที่เราจะอยู่ร่วมกันที่เราจะปฏิบัติด้วยกัน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด แก่แต่ละฝ่าย ควรจะทำกันอย่างไรควรจะมีหน้าที่อย่างไร อันนี้เราต้องมา ขบมาคิดมาหาแนวทาง อีกส่วนหนึ่ง เราจะเห็นสถานการณ์หรือเหตุการณ์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น หลายๆอย่าง พูดถึงเรื่องพระสงฆ์ไม่ว่าจะไปบิณฑบาต ไปยืน เหมือนนกกระยาง ยืนจ้อง นิ่ง รอให้ปลาวิ่งมาแล้วก็จิกชึกเข้าไป พระสงฆ์บาง รูปก็เช่นเดียวกันนะ ไปยืนตามหน้าตลาดสดตามร้าน ขายอาหาร ก็มีคนมาใส่บาตรก็อ่ะเสร็จเรา ใส่บาตรข้าวปลาอาหารเปล่าๆไม่ก็จะถูกใจนัก คือได้น้อยไป แต่ถ้ามีเงินใส่ด้วยโอ้โหให้พรได้ยาวเลย แต่ถึงกระนั้น กลุ่มหนึ่งที่หนักไปกว่านั้นได้แล้ว ทั้งที่ได้ปัจจัยไม่ได้ปัจจัยได้เงินไม่ได้เงินขายต่ออีก เพื่อให้คนอื่นมาซื้อใหม่อีก อีกกลุ่มหนึ่งก็ได้แล้วก็กลับอาจจะกลับไปวัดแล้วก็ไปเลี้ยง พระเลี้ยงเณรเลี้ยงญาติเลี้ยงโยมอันนั้นก็ดูแล้วก็ ว่ากันจริงๆแล้วก็น่าอนุโมทนาโยม ถ้าทำเช่นนั้น แต่นั่นก็ไม่ใช่วิสัย ไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าจะทรงโปรดปรานหรืออนุโมทนา หรือเหตุการณ์อื่นๆเหลือไม่ได้เดี๋ยวไปจับได้ มีผู้แต่งกายเป็นภิกษุสงฆ์ ไปเที่ยวแอบเช่า ทาวน์เฮาส์บ้างอพาร์ตเมนต์บ้าง หรือรีสอร์ทบ้างโรงแรมบ้าง พาผู้หญิงไปหลับนอน อันนั้นไม่ใช่พระแล้วนะถ้าอย่างนั้น จะพาไปอยู่กันอย่างนั้น ห้ามพระพุทธเจ้าห้ามเด็ดขาด ญาติโยมผู้หญิงก็ อะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้นะ หาผัวไม่ได้หรือยังไงก็ไม่รู้ เที่ยวหาพระไปนอนหรือพระให้ตังหน่อยก็ไปนอน ที่ว่าแสดงตัวว่าเป็นพระนะนะเออจิตใจมันไม่เป็นพระแล้วล่ะ มีแต่นุ่งเหลืองห่มเหลืองเนี่ยนะ ทำไมทำอย่างนั้นบอกให้สึกไปเสียก่อนที่อายชาวบ้านเขา เป็นลูกใครหลานใคร เทือกเถาเหล่ากอไหนวงศกุลไหนไปเที่ยวทำอย่างนั้นไปเที่ยวคนเอาคนวัดมานอน หาไม่ได้แล้วหรือ หมดปัญญาแล้วหรือ ที่ไปเอา ชื่อเสียงเรียงนามเอาสกุลเอาโคตรมาประจานอย่างนั้น มันอายชาวบ้านเขา มีหิริโอตตัปปะกันเสียบ้าง ก็ทั้งสองฝ่ายแล้วนะเป็นเหตุการณ์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ถูก หรือแม้แต่จอมซ่าพระจอมซ่าหลายๆจอมนะ จะแสดงอากัปปกิริยา ประกาศท้าดวลท้าตีท้าต่อยเตะเสาบ้างเตะเก้าอี้บ้าง เตะอะไรต่อมิอะไรดะยกขายกแข้ง แน่จริงแล้วไปเจ้า เก็บผ้าอีกทำไมเปิดมันเลยถกกระบองเตะมันเลย ให้มันรู้ไป ปรากฏการณ์อย่างนั้น เรียกว่าปรากฏการณ์ชั้นต่ำ ถึงจะประกาศตัวว่าเป็นพระก็เป็นพระชั้นต่ำเป็นพระไม่ละอาย เป็นพระ เรียกว่าทุมมัง กุ ปุคโล บุคคลผู้เก้อยาก หน้าด้าน ไม่เคารพพระศาสดา พระพุทธเจ้าก็บอกไว้แล้วว่า เราล่วงลับดับไปเนี่ยธรรมและวินัยจะเป็นศาสดาของเธอ เพราะฉะนั้นใครไม่เคารพพระวินัยเนี่ยผู้นั้นก็ถือว่าเป็นผู้ที่ พระกับพระชั้นเลวนะ คือไม่ ไม่เคารพไม่ยำเกรง ในพระศาสดา พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยอนุมัตเตสุวัชเชสุพยดัสสาวิสมาดายสิกติสิกขาปเดสุ จงเป็นผู้มีปกติเห็นโทษเห็นภัย แม้แต่เล็กน้อย ศึกษา สิกขาบททั้งหลายให้เข้าใจเถิด เพราะฉะนั้นภัยคืออะไรภัยคือการประพฤติล่วงละเมิดพระวินัยไม่เคารพต่อพระวินัย จึงบอกว่าพระพุทธเจ้าใช้ไว้คำนี้ไม่ใช่เอามาเองไม่ใช่มาประนามเอง ปาปะปุคโลบุคคลชั่ว ใช้ไม่ได้ ไม่ต้องมาประกาศอะไรว่าวิเศษวิโสอย่างไรแล้วแค่นี้ก็ทำไม่ได้แล้วก็ชั่วตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยก็พระพุทธเจ้าประนามอย่างนั้นชั่วตั้งแต่พื้นฐานแล้วจะปฏิบัติดีได้อย่างไร เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์เหล่านี้ก็ต้องมา ดูกันบ้าง เพื่ออยู่กันอย่างมีความสุข ในขณะเดียวกันคฤหัสถ์ญาติโยมก็เหมือนกันที่เป็นฆราวาสผู้ครองเรือนเนี่ย มีหน้าที่จะเอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อพระภิกษุสงฆ์สิ่งใดที่พระปฏิบัติไม่ดีไม่ชอบไม่งามไม่ถูกต้อง ก็ต้องช่วยกัน ให้ข้อคิดเตือนสติกันบ้างอย่าปล่อยปละละเลยธุระไม่ใช่ ชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์นั่นก็ มันไม่ใช่แล้วอันนั้นนะ ต้องนึกว่า ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย เป็นพี่น้องกัน เป็นลูกของพระพุทธเจ้า ทีนี้พระพุทธเจ้าเนี่ย มีลูกคนโตคือพระภิกษุ มีลูกคนที่สองคือภิกษุณี และที่เรารู้กันภิกษุณีนั้นเสียชีวิตเสีย ตั้งแต่ประมาณ ห้าร้อยปีนั่นก็หมดแล้ว ที่เหลือมาก็คืออุบาสกอุบาสิกา ประเทศไทยเราไม่มีใหม่ก็คือภิกษุภิกษุนั้นไม่มีแต่แม่ชี เกิดขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. สองร้อยสามสิบหกในสุวรรณภูมินี้ ส่วนสามเณรก็อยู่ในหมู่ภิกษุ สี่พี่น้องนี่ต้องคิดว่าพี่น้องกันอย่าคิดว่า คนอื่น ถ้าคิดว่าคนอื่นแล้วก็จะไม่ตักเตือนกันไม่ให้ข้อคิดไม่เตือนสติไม่มีเมตตาจิตต่อกัน พระเองต้อง ปฏิบัติตัวอย่างมีความสำนึกอยู่เสมอว่าการล่วงละเมิดสิกขาบทเล็กๆน้อยๆนั้นถือว่าเป็นภัยเป็นอันตรายต้องศึกษาให้ดี คฤหัสถ์ญาติโยมอย่าพยายามยัดเยียดให้ พระเนี่ยต้องต้องอาบัติอย่าให้พระนี่ประพฤติตนเป็นคนหน้าด้านไร้ยางอายนะขึ้นทุกทีทุกทีเช่นยังไงอ่ะ เช่นอย่างที่ยกตัวอย่างข้างต้นคือพระที่ ชอบที่จะไปยืนบิณฑบาตที่เดียวนะ ไปยืนรับบาตรไม่ใช่ยืนบิณนะ รับบาตรที่เดียวนะ ไม่ควรจะใส่นะก็ควรจะให้ข้อคิดท่านว่า ไม่ควรจะยืนอยู่ตรงนี้เป็นประจำ บิณฑบาตนั้นต้องเดิน หรือถ้าประพฤติผิดอะไรแรงๆก็ ต้องเตือน ทีนี้บางครั้งบางทีที่เราเห็นภาพในทีวีเนี่ย ในขณะที่เจ้าสำนักแสดงอาละวาดมาดมาดใหญ่ใหญ่โตนะ คนที่อยู่ข้างในนั่งสงบเลยมันมันหมายความว่าอย่างไรศรัทธาแรงกล้าขนาดนั้นเจ้าเลย ทำไมไม่คิดถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์กันบ้าง หรือว่าเป็นไปด้วยกันอย่างนั้น อันนี้ก็ต้องขอฝากกันไว้ ทีนี้เอาละมาว่ากันหน้าที่หน้าที่ที่จะต้องทำเนี่ย พระสงฆ์เนี่ย ในภาษาท่านใช้คำว่าสมณะชีพราหมณ์แต่วันนี้จะ ประยุกต์มาใช้เฉพาะพระสงฆ์คือสมณะ พระสงฆ์มีหน้าที่อะไรต่อคฤหัสถ์ญาติโยมต่อฆราวาสเนี่ย หนึ่งต้องให้คำแนะนำ แนะนำให้ทำแต่สิ่งที่ดีๆให้งด ลดละเลิก เว้นขาดจากสิ่งที่ชั่วที่บาป ต้องแนะนำโยมไม่ใช่ให้โยมแนะนำอยู่เสมอไปแต่โยมก็มีสิทธิ์จะแนะนำได้ด้วยความปรารถนาดี นะแนะนำ ปาปานิวาเรนตินะ ต้องให้ละเว้นจากการทำชั่วทำบาป นี่หน้าที่ของพระ ไม่ใช่ไปชักชวนโยมไป เที่ยวมั่วอะไรไปเที่ยว หลงไหลคลั่งไคล้ในไสยศาสตร์ไปลงเลขลงยันไป ทำเวทมนต์คาถาไป ผูกดวงดูดวงหรือไม่หนักก็ไปอีกก็ไปเที่ยว อะไรบอกหวยบอกเบอร์ นั่นเป็นอเนสนาทั้งนั้นเลยพระพุทธเจ้าสอนไปแล้วทั้งนั้นเลยไม่ควรทำ ต้องแนะนำให้เว้นจากบาป จากโทษ ประการที่สอง แนะนำให้รู้จักรักษาความดีให้สร้างความดี พูดง่ายๆก็คือ อย่างแรกกันป้องกันให้ป้องกัน ไม่ให้บาปเกิดขึ้น ไม่ให้ชั่วเกิดขึ้นในตน แล้วก็มีแล้วก็แนะนำให้กำจัดออกไป ข้อที่สองนี่ ให้รู้จักทำความดีแล้วก็ให้รักษาทำให้รักษาความดี แนะนำทางสวรรค์ให้ ก็เป็นอยู่ความดีนี่แหละแต่ว่าให้ดีในปัจจุบันก่อนประการที่สามต้องอนุเคราะห์ด้วยเมตตาจิต อนุเคราะห์ญาติโยมทุกคนทุกท่านไม่มองใครเป็นศัตรูไม่มองใครเป็นผู้ร้าย ให้ข้อคิดให้สติให้แนวทาง ให้หลักธรรมให้แนวปฏิบัติ มุ่งให้ให้ธรรม ให้ธรรมะเป็นทาน ให้แก่คฤหัสถ์ญาติโยมแก่ฆราวาส ประการที่สี่ สิ่งใดที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ที่เขายังไม่เคยฟังก็นำมาให้ฟัง เหตุการณ์บ้านเมืองก็ตามเหตุการณ์ของโลกก็ตาม ที่ญาติโยมคฤหัสถ์ฆราวาสยังไม่เคยฟังก็นำมาให้ฟังกันบ้าง อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีค้นพบใหม่ในพระไตรปิฎกก็นำมาบอกมากล่าวให้แก่ญาติแก่โยมแก่คฤหัสถ์แก่ฆราวาส นั่นเป็นสิ่งที่ควรทำพระพุทธเจ้าแนะนำไว้ ประการที่สี่ ทำสิ่งที่มันยัง คลุมเครืออยู่ให้ชัดเจน อะไรที่มันไม่ชัดเจนบอกไม่ได้ขยายไม่ออก ต้องหาสิ่งที่เป็นคำตอบที่ชัดเจนมาให้ ให้ฆราวาสญาติโยมท่านได้หูตาสว่างเพราะพระนี่มีโอกาสมากกว่าโยมโยมจะต้องทำมาหากินต้องเลี้ยงชีพต้องอยู่สังคมต้องรักษา หมู่บ้านรักษาประชาชนพระสงฆ์ต้องเป็นผู้ให้ พระสงฆ์มีโอกาสที่จะเดินทางไปจะพบปะสังสรรค์กับพระเถรานุเถระ ได้โอกาสใกล้ชิดผู้ใหญ่มากกว่าได้อะไรดีๆก็ก็นำมาให้แก่กันให้ได้รับฟังรับรู้รับทราบนำไปเป็นแนวทางปฏิบัติได้ ทำสิ่งที่ฟังแล้วก็ให้เข้าใจชัดขึ้นนะแล้วก็ประการที่หก นี่บอกทางแห่งความสุขทางแห่งสวรรค์ให้ ทางแห่งสวรรค์คืออะไร มีอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดค้นใหม่ พระพุทธเจ้าบอกไว้ไล่ทานสัมปทาศีลสัมปทาจาคะสัมปทาปัญญาสัมปทาเนี่ย แนะนำให้โยมรู้จักให้ทานที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่ให้ทานให้สักว่าให้ ให้ให้เกิดบุญให้ให้เกิดกุศลให้ให้เกิดบุญนั่นก็คือทำบุญไป ไม่ต้องคิดอะไรมากให้ให้เกิดกุศลต้องฉลาดด้วย ศีลก็คือให้รู้ให้โยมได้มีรู้จักรักษาศีลสมาทานรักษาศีล ให้เข้มขึ้นเข้มขึ้นนั่นคือทางสวรรค์ จาคะสัมปทาให้โยมถึงพร้อมด้วยความรู้จักเสียสละ เสียสละความสุขส่วนน้อยเพื่อรัก เพื่อความสุขส่วนใหญ่เสียสละความสุขส่วนตนเพื่อส่วนรวมเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อพระศาสนา เสียสละความสุขส่วนตนเพื่อประเทศชาติ นั่นก็เป็นเป็นเสียสละ หรือเสียสละอารมณ์บูดอารมณ์เน่าอารมณ์เสียอะไรต่างๆเนี่ย ต้องเสียสละเหมือนกัน และ สุดท้ายก็คือปัญญาสัมปทาเนี่ยอันนี้ต้องให้บอกทางสวรรค์ให้ ต้องให้รู้จักใช้ปัญญาให้รู้จักใช้เหตุผล ต้องปัญญาสัมปทาต้องรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การ รู้บริษัทรู้บุคคล รู้เหตุเหตุแห่งความเสื่อมเหตุแห่งความเจริญรู้ผลผลนี้มันเกิดมาจากเหตุนี้มันทำไมเป็นอย่างนี้ก็รู้เหตุรู้จักตนตนมีสถานะเป็นอย่างไรตนมีความดีความชั่วขนาดไหนตนปฏิบัติธรรมถึงไหนแล้ว ก็รู้จักตน รู้จักประมาณประมาณในการกินในการบริโภคใช้สอยในการ อยู่กับคนในการประเมิน รู้จักการเวลาการเวลานี้ควรจะทำอะไรควรจะใช้ประโยชน์จากการเวลาที่ผ่านเลยไปนั้นอย่างไร รู้จักประชุมชนประชุมชนไหนเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาเป็นผู้น้อยเราจะให้อะไรเขาได้เราจะเข้าไปในที่นั้นอย่างไร รู้จักบุคคลหมายถึงบุคคลไหนควรคบไม่ควรคบคนไหนเป็นสัตบุรุษคนไหนเป็นพาลชนคนไหนเป็นบัณฑิตชนก็รู้จัก เลือกคบคนเช่นนั้น นี่เลือกคบนะไม่ได้ว่า ต้อง กำจัดคนอื่นแต่หมายความว่าเรารู้จักเลือกคบคนต้องแนะนำญาติโยมให้เขาไปสวรรค์ให้ได้ นั่นก็เป็นหน้าที่ของพระที่พระพุทธเจ้าแนะนำไว้ ไม่ใช่หน้าที่ไป เตะถังเตะเก้าอี้อี้ให้โยมดูให้ชาวโลกเขาดูถ้าทำอย่างนั้น ย่อมไม่ชื่อว่า ได้ปฏิบัติหน้าที่รักษาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วแหละ ไม่ใช่แนวทางที่พระพุทธเจ้าสอนนะ ทีนี้ฆราวาสญาติโยมจะทำอย่างไรล่ะ ฆราวาสญาติโยมก็มีหน้าที่เหมือนกัน ไม่ใช่รับอย่างเดียว หน้าที่ญาติโยมเมื่อก่อนมีมากจะทอดผ้าป่าจะทอดกฐินนี่เป็นเรื่องของญาติโยมทั้งนั้นแหละ สร้างวัดสร้างวานี่เป็นเรื่องของญาติโยมไม่ใช่เรื่องของพระพระนี่เมื่อญาติโยมสร้างแล้วก็พระมารักษาให้อยู่สักพักหนึ่งท่าน มีโอกาสเดินทางไปบำเพ็ญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานท่านก็ไปต่อ ญาติโยมก็ดูแลวัดต่อไป แต่อยู่มาอยู่มาปรากฏว่าสถานการณ์ค่อยเปลี่ยนแปลงไปนี่ปรากฏว่า พระก็เป็นเจ้าของวัดหมดพระโยมก็ไม่ค่อยเข้ามายุ่งและไม่ใช่มาอุปถัมภ์บำรุง กุฏิเสื่อมโทรมไม่มีงบประมาณในที่สุดพระก็ต้องมาจัดทอดกฐินเองจัดทอดผ้าป่าเองต้องไปแสวงหานั้นแสวงหานี้เอง อันนี้จะโทษพระก็ไม่ได้โทษโยมก็ไม่ได้ถ้าจะโทษก็ต้องโทษกันทั้งสองฝ่าย โยมก็อ้างว่าโอ้ยฉันไม่มีเวลาจะต้องทำมาหากินจะต้องอย่างโน้นอย่างนี้พระก็บอกว่าเมื่อโยมไม่ไม่มีเวลาพระก็ทำเองได้ ก็เลยทำไปทำไปจนกระทั่งว่าเนี่ยพระทำเองไปหมดเดี๋ยวนี้แม้แต่โยมจะถวายสังฆทานพระก็ว่านะโมนำให้แล้ว กล่าวคำถวายสังฆทานแทนที่โยมจะกล่าวได้ไม่หรอกว่าขอถวายสังฆทานขอรับขอถวายสังฆทานเจ้าค่ะแต่พอเวลาถวายจริงๆว่าไม่ไม่ถูกเลย พระต้องว่านำเองทั้งหมดอย่างเนี้ย ถามว่าใครผิดใครถูกก็ไม่มีใครผิดใครถูกเพราะโยมว่าไม่ได้พระจึงต้องว่านำที่พระต้องว่านำเพราะโยมว่าไม่ได้กล่าวคำถวายความจริงกล่าวถวายคำเป็นไทยก็ได้ภาษาไทยก็ได้ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายสังฆทานขอพระสงฆ์จงรับสังฆทานของข้าพเจ้าเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลแก่ และเพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทินแก่นั้นก็ได้แล้ว แต่โยมก็ไม่ยอมว่าได้สักที นานเข้านานเข้าแม้แต่นะโมก็ต้องนำนี่ เพราะฉะนั้นญาติโยมคฤหัสถ์ญาติโยมในฆราวาสนี่ก็ต้องดูเหมือนกัน แต่เมื่อดูแล้วทำอย่างไรล่ะ บอกเลยว่าหนึ่ง การแสดงออกทางกาย เช่นการกระทำใดๆก็ตามต่อพระสงฆ์นี่ขอให้ทำด้วยจิตที่มีเมตตา การจะพูดก็เหมือนกัน จะพูดอะไรกับพระสงฆ์ก็พูดได้มีเมตตาให้มีน้ำใจกันมีไมตรีกัน จะคิดอะไรก็คิดด้วยเมตตาจิตต่อกันนี่สามประการแล้วนะโยมทำง่ายมากเลย ประการที่สี่ ก็ขอให้ยินดีต้อนรับไม่ ขับไล่ไสส่งกันด้วยความเคารพกัน เมื่อท่านบอกว่าให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นก็ทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็บอกว่าทำไม่ได้ และสุดท้ายก็คือ เอ่อ อะไรที่ช่วยเหลือได้ ก็ให้ช่วยเหลือเพราะพระสงฆ์ ไม่มีอาชีพ อาชีพอย่างเดียวคือเป็นนักบินนะเป็นนักบินมืออาชีพพระนี่ เป็น professional pilot นักบินอาชีพ แต่ต้องวงเล็บนะนักบินวงเล็บทบาทอย่างเงี้ย เป็นนักบินทบาทอาชีพ พระพุทธเจ้าบอกว่านี่คืออาชีพของพระเป็นอาชีวปาริสุทธิศีล ศีลคืออาชีวบริสุทธิ์คือบิณฑบาต ทีนี้ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่ญาติโยมจะต้องช่วยเหลือ ก็ต้องช่วย อย่างนี้ก็อย่างกรณีจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ขึ้นมาเพื่อเป็นหน้าเป็นตาเป็นศักดิ์เป็นสีของหมู่บ้านของชุมชน จะสร้างซุ้มประตูวัดกำแพงวัดหรือว่าจะสร้างโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนเนี่ย พระมีแต่อาชีพบิณฑบาตจะทำยังไงอ่ะ อ่าพอไปดูดวงเพื่อให้โยมขึ้นไหนโยมกลุ่มหนึ่งก็ด่าพระ อ่าพอพระไปบอกหวยพระก็ทำผิดโยมกลุ่มหนึ่งก็ชอบแต่โยมคนหนึ่งก็ตำหนิ ถ้าหากว่าคฤหัสถ์ญาติโยมฆราวาสได้เข้ามาช่วย เหมือนแต่เก่าก่อนเนี่ย มีเงินมากๆก็ ไปถวายเลยสร้างถวายเลยท่านจะสร้างอะไรครับจะสร้างพระสร้าง วัดสร้างอะไรก็ มีทุนที่เป็นกำไรจากการประกอบธุรกิจก็ช่วยไปเลยทำไปเลยเป็นบุญของท่าน ไม่ใช่บุญของพระ รับรองว่าท่านทำแล้วนั่นไม่มีใครเขารังเกียจไม่มีใครเขาตำหนิ แต่ถ้าจำเป็นนะทำยังไงล่ะก็ต้องช่วยกันนะ นั่นก็คือลักษณะ แชร์กันลักษณะผ้าป่า ส่วนกฐินนั้นปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งเป็นพุทธประเพณีเป็นพระพุทธานุญาต นั้นพระสงฆ์ต้องทำโยมก็ต้องทำแต่ถ้าโยมไม่ไปถวายเนี่ยพระก็ไม่รับกฐินอยู่นะไม่อยู่ได้ ไม่จำเป็นก็ได้ถ้าไม่มี ก็อยู่ได้เพียงแต่ท่านไม่ได้อานิสงส์เท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายจะเห็นว่าถ้าหากว่าเราปฏิบัติหน้าที่กันด้วยดีแล้วเนี่ยนะ พระปฏิบัติหน้าที่พระให้ถูกต้องยอม ฆราวาสก็ปฏิบัติหน้าที่ฆราวาสให้ถูกต้องเนี่ย เราจะอยู่กันได้ไปกันได้พระก็จะได้หาสิ่งที่ดีๆมามอบให้แก่คฤหัสถ์ญาติโยมญาติโยมก็อุปถัมภ์บำรุงไป ตามเวลาตามโอกาสอันควรตามสถานะ ช่วยกันได้ก็ช่วย ว่ากันจริงๆและที่พูดนี่ไม่ได้หมายความว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ช่วยกันนะ พระสงฆ์ก็ช่วยเยอะญาติโยมก็ช่วยเยอะศาสนาพุทธเราอยู่ได้ในประเทศไทยนี่ รัฐบาลให้ไม่กี่ตังค์ละแต่ปีหนึ่งที่ต้องใช้ งบประมาณไปเป็นแสนล้านนี่คฤหัสถ์ญาติโยมทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะซื้อที่วัดหรือหรือว่าสร้างกุฏิวิหารสร้างอะไรต่างๆญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาพุทธศาสนิกชนช่วยนะ รัฐบาลช่วยน้อยเต็มทีที่ช่วยมาก็ช่วย เป็นเงินเดือนเป็นค่าตอบแทนของเจ้าหน้าที่สำนักงานพุทธบ้าง ถวายนิตยภัตเจ้าคณะพระสังฆาธิการไปบ้างก็เท่านั้นไม่พออะไรแล้ว เอาละอันนี้ก็ ขอให้ เป็นข้อคิดกันแล้วกันนะวันนี้หมดเวลาแล้วพูดมากไปก็ไม่ได้ฝากเป็นข้อคิดและช่วยกันปฏิบัติกันแล้วกันเจริญพร